ค่ะ FC เศร้าหนักมากส่งวิทย์ครั้งสุดท้ายวันนี้วิทย์แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกซึ่งเป็นคนน่ารักนิสัยดีทุกคนก็ต่างหลงรักน้องวิทย์แดนเซอร์ ค่ะตั้งแต่น้องวิทย์จากไปตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกับทางแม่ของน้องวิทย์นะคะก็ได้ร่วมกันจัดงานฌาปนกิจให้กับน้องวิทย์นะคะ ค่ะทางด้านแม่ของน้องวิทย์เนี่ย ก็ได้นะคะจัดพิธี สวดพระอภิธรรมให้กับน้องวิทย์นะคะตั้งแต่วันที่ 31 จนมาถึงวันที่ 2 นะคะแล้วก็ถึงวันที่ 3 นี้ก็ได้ เลิกที่จะส่งน้องวิทย์ขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ และทางด้านทีมงานบ่าวภูไทยใจเกินร้อยได้มีการไลฟ์สดให้ชมฟรีด้วยนะคะทางออนไลน์นะคะ ค่ะก้องวายุกับทางทีมงานแดนเซอร์นะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องชวนขนลุกนะเพราะว่าเหมือนกับว่าวิทย์เนี่ย มาลาเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะคือวิทย์เนี่ยเป็นแดนเซอร์ที่ เวลาเดินทางเนี่ยจะชอบนั่งข้างหน้านะคะทุกคนนั่งข้างหน้ากับคนขับหรือนั่งใกล้ๆคนขับเพราะว่ามันจะโล่งมันจะนั่งง่ายนั่งสบายนะคะแต่ปรากฏว่า เหตุการณ์วันนั้นน่ะ มีโชเฟอร์นะคะคนใหม่เลยซึ่งยังไม่เคยที่จะมาขับรถให้ทีมงานโตเกียวนะคะซึ่งก็มาขับใหม่ ทีนี้เขาก็เล่าให้กับทีมศิลปินฟังว่าเขาเห็น ผู้ชายใส่แว่นตานะคะซึ่งทุกคนก็ต่างพากันขนลุก แล้ว โชเฟอร์ก็บอกว่า ขาดอีกคนนึงขาดแดนเซอร์อีกคนนึงแดนเซอร์ยังไม่ครบเขาเห็นคนใส่แว่นตานะคะทุกคนก็ต่างพากันแบบขนลุกเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะมี FC ที่รักน้องวิทย์มากแล้วน้องวิทย์ก็มีบ้านฮักมีแม่ฮักที่รักน้องวิทย์มากนะคะต่างคนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอให้น้องวิทย์เนี่ยไปอยู่บนสวงสวรรค์นะแล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็นห่วงน้องรักและก็อาลัยน้องนะคะมีพบก็ต้องมีจากค่อยๆทำใจไปน้องไปสบายละไม่เจ็บไม่ปวดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางด้านคุณแม่ของน้องวิทย์นะคะก็ยังมีความเศร้านะคะ เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ค่ะทุกคนคืออีกอย่างวันนั้นน่ะเพจของ เจี๊ยบนะคะเข้าไปดูไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเขาไลฟ์สดทีนี้เขาก็ ปักหมุดบัญชีนะคะของ บัญชีที่ชื่อ ลลนาโมรินะ ใช่วันนั้นเจี๊ยบก็ได้ร่วมทำบุญไปนะคะก็ได้โอนไปทำบุญที่บัญชีลลนาโมริเพราะว่าเป็นบัญชีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาบอกว่าเนี่ยใครอยากร่วมทำบุญก็คือให้ทำบุญที่บัญชีนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะเจี๊ยบก็ได้ร่วมทำบุญไปแล้วก็คือสาธุน้องวิด้วยน้องวิทย์ด้วยนะคะขอให้น้องวิทย์ไปอยู่บนสวรรค์นะคะเพราะว่า ก่อนที่น้องวิทย์จะเกิดอุบัติเหตุน่ะเจี๊ยบไปดูไลฟ์สด ช่องน้องวิทย์ด้วยน้องวิทย์ไลฟ์สดทางช่องเพจวิทย์โตเกียวมิวสิกเจี๊ยบไปดูคือวันนั้นน่ะ น้องวิทย์เขาก็กำลังแจกก๋วยเตี๋ยวให้กับคนงานก่อสร้างซึ่งบ้านฮักน้องวิทย์น่ะเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไง ใช่บ้านฮักน้องวิทย์เลี้ยง ข้าวเหนียวมะม่วงนะแล้วก็เลี้ยงเครื่องดื่ม แต่ว่าวันนั้นทีมงานโตเกียวมิวสิกเนี่ยไม่ได้เยอะ แล้วก๋วยเตี๋ยวมันก็หลายชามไงคะก็เลยเอาไปแจกให้คนงานที่มาทำถนนนะคะใช่ค่ะถ้ามีข่าวล่าข่าวกระแสข่าวมาแรงเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ